สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Arduino Creatively นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว พี แอล ห้าศูนย์ศูนย์ เอส DIY ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เจ้าตัวเนี้ย ผมได้ทำการออเดอร์ พี ซี บี มาจากเว็บ jlcpcb ลิงก์จะอยู่ใต้ของคลิปนะครับ หลักการทำงานของเจ้าบอร์ดตัวนี้ก็คือ เวลาแสงมันมืด ตัว แอล อี ดี มันจะสว่าง และเวลาแสงสว่าง เห็นไหมครับ อันนี้แสง แอล อี ดี มันจะไม่สว่าง เพราะว่ามันยังไม่มืด แต่ถ้าเราปิดแสง เห็นไหมครับ สว่างแล้ว และถ้าเรามือปิดตัวเซ็นเซอร์ แอล ดี อาร์ มันก็จะยิ่งสว่างมากขึ้นครับ เจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ ใช้งานแบตเตอรี่ สี่ก้อน เอ เอ นะครับ หรือจะใช้แบตเตอรี่ ห้า โวลต์จาก power supply ก็ได้ครับ ซึ่งองค์ประกอบของเจ้าบอร์ดตัวนี้มี แอล อี ดี เก้า ดวง ซึ่งสามารถใส่ได้ถึง สิบ ดวงในรูตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ สอง เอ็น แล้วก็จะมี แอล ดี อาร์ แล้วก็ตัวต้านทาน หนึ่งร้อย กิโลโอห์มนะครับ อ่ะ มาดูอันต่อไปเลยครับ ในส่วนของ แอล อี ดี นะครับ ทางด้านซ้ายครับ เราจะติดเป็นขั้วลบนะครับ ส่วนทางด้านขวาจะติดเป็นขั้วบวก โอเคครับ พอต่อมานะครับ มันตรงนี้จะมี ห้า โวลต์กับ จี เอ็น ดี ครับ สาย ห้า โวลต์ก็จะต่อตรงมาตึ๊บเข้า แอล ดี อาร์ แล้วก็เข้าตัวทรานซิสเตอร์ แล้วก็จะต่อเข้ากับ แอล อี ดี ส่วนตรงนี้จะเป็นทางด้านหลังของตัวบอร์ด พี ซี บี นะครับ ด้านหลังก็จะมีจะเห็นเอิมรอยบัดกรีอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นๆแบบนี้เส้นอันนี้นะครับ คือขั้วลบนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนจะเป็นขั้วบวกทั้งหมดเลย โอเค การออกแบบนะครับ ออกแบบในแอป Fizzing ซึ่งตอนนี้แอป Fizzing นี้ต้องบริจาคอย่างน้อย แปด เหรียญ เพื่อจะได้ใช้งานแอปนี้นะครับ พอเสร็จแล้วครับ ให้เราอัปโหลดไปเป็น Gerber File แล้วก็อัปโหลดเข้าเว็บของ jlcpcb แล้วก็ออเดอร์มาเลยครับ ถ้าใครสนใจบอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ เอิมสามารถไลน์มาได้ใน ไลน์ Official ของ Arduino Creatively แล้วก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของเรา แล้วก็คอมเมนต์มาตรงเว็บโฮมเพจได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกจะเข้าเว็บนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปของ YouTube ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ